หลังคาเต็นท์มีลักษณะเป็นครึ่งทรงกระบอก คุมพื้นดินได้กว้างสี่เมตรก็แสดงว่าไอ้ตรงเนี้ย สี่เมตร ส่วนตรงเนี้ย แปดเมตร ต้องใช้ผ้าใบทำหลังคาอย่างน้อยกี่ตารางเมตร โอเคถ้าเจอหน่วยคำว่าตารางแสดงว่าข้อนี้เกี่ยวข้องกับพื้นที่ แล้วพื้นที่อะไร พื้นที่ผิวของผ้าใบคือครึ่งทรงกระบอกนี่แหละประกอบด้วยส่วนของหลังคาเนี่ยกับส่วนของด้านหน้ากับด้านหลังคือไอ้เนี่ยหน้าตัด มันก็คือพื้นที่ผิวของ ครึ่ง ทรงกระบอก ทีนี้เราดูนะ ถ้ามันเป็นทรงกระบอกเต็มๆเนี่ยมันก็จะมีข้างล่างนี้ด้วยถูกไหม มันก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นี่ไง ปกติถ้าเป็นทรงกระบอกเต็มๆนะ จะมี พื้นที่ผิวข้าง บวกด้วยพื้นที่ หน้าตัด พื้นที่ผิวข้างก็คือสองพาย อาร์ เอช พื้นที่หน้าตัดเออหน้าตัดมันมีสองหน้าถูกปะคูณสองถูกปะก็เป็นสองพาย r กำลังสอง ถูกไหมแล้วครูก็บอกว่าแต่งั้นไอ้นี่นะ ดึงสองออกมานะดึงสองพาย r ออกมานะ ก็เหลือ h บวก r ถูกปะ แต่พอข้อเนี้ย <coughs> มันเป็นครึ่งทรงกระบอก มันก็มีส่วนสองเข้ามาคูณด้วย เนี่ยแล้วก็จะตัดตัด ฉะนั้นสูตรที่ใช้ของข้อเนี้ย ก็คือ พายคูณ r แล้วก็ h บวกกับ r คูณแทนตรงนี้ ทีนี้เราค่อยๆมาดู ย้อนกลับมาดูว่าไอ้โจทย์ข้อนี้ ถามว่ารัศมีอยู่ตรงไหนรัศมีก็ต้องอยู่ตรงนี้ เนี่ยรัศมีจะเท่ากับเท่าไหร่ ที่ตรงจากซ้ายสุดไปขวาสุดนี่เขาเรียกเส้นผ่าศูนย์กลางรัศมีก็ต้องครึ่งหนึ่งของนี้ก็คือสอง แล้วส่วนสูงอ่ะ h คือสูงแต่มันมีเงื่อนไขก็คือว่า เราจะพูดว่ามันเป็นสูงได้ตรงหน้าตัดมันต้องอยู่ข้างบนข้างล่างแล้วตรงนี้จะเรียกว่าสูง ซึ่งจริงๆไอ้ของของปริซึมหรือทรงกระบอกเนี่ยสูงตรงนี้นะมันคือ ระยะ ระหว่าง หน้าตัด ซึ่งหน้าตัดอยู่ข้างหน้ากับข้างหลังฉะนั้นก็สูงก็คือเส้นนี้นะ นี่คือสูงนะ สูงตามสูตรเนี่ย h เท่ากับแปด อ่ะโอเค ทีนี้เราก็แทนค่าสูตรแหละ แล้วก็เหมือนเดิมอ่ะว่าพายจะใช้ ยี่สิบสองจุดเจ็ด หรือ สามจุดหนึ่งสี่ โจทย์ไม่ได้บอกมาให้เราดูส่วนประกอบที่เขาให้มาไม่เกี่ยวข้องกับแม่เจ็ดถ้าไม่เกี่ยวข้องแม่เจ็ดใช้ สามจุดหนึ่งสี่ คูณกับรัศมีคูณสองคูณกับสูงกับรัศมีบวกกัน แปดบวกสอง นี่กูยังไม่ยังไม่คิดเลขนะกูอย่างนี้ก่อนนะ คูณสองคูณสิบ เพราะว่าโจทย์อ่ะเขาจะดีอยู่แล้ว เขาจะดีคือมันจะมีคู่หนึ่งทำให้คิดง่ายๆคู่นี้ไง สามจุดหนึ่งสี่คูณกับสิบเนี่ย ค่าต้องเยอะขึ้นโดยการเลื่อนทศนิยมไปหนึ่งตำแหน่งก็กลายเป็น สามสิบเอ็ดจุดสี่แล้วก็คูณกับสอง สองสี่แปดสองหนึ่งสองสองสองหก คูณปกติจุดอยู่ตรงไหนจุดอยู่ตรงนี้ หกสิบสองจุดแปดหน่วยเป็นตารางเมตร ถามว่าข้อนี้มันมีปัญหาอะไรมันมีปัญหาคือมันเป็นพื้นที่ผิวของครึ่งทรงกระบอก ก็มีครึ่งมาด้วย นะโอเคจะประมาณอย่างเงี้ย ข้อข้อห้าจบไปนะ